คุณจะแบกน้ำหนักคุณก็ อ่าพี่ผมจะแบกน้ำหนักผมโอนตังไปให้พี่นะเดือนหนึ่งเขาก็จะมีป้ายมาให้ป้ายประเทศไทยเดือนนี้ป้ายประเทศไทยเดือนต่อไปอาจจะเป็นป้าย แอปเปิลแดง
เป็นแรง
เดือนต่อไปก็กุหลาบแดงประมาณนี้เอออันไหนที่เป็นของมออีแดงเนี่ยจะเป็นสีแดงตลอด
อ๋อเขาเป็นกลุ่มกลุ่มนายหน้า
กลุ่มในหน้าเขาจะมีกลุ่มไลน์ให้ว่าเวลานี้อ่า
กลุ่มมออีแดงเลย อ่า
เวลานี้คุณวิ่งไปได้
อ่าครับ
เวลาต่อไปคุณก็จอดนายเขาออกมาตรวจนะจอดก่อน
ถือว่าเป็นผ้า
ทางหลวงทางหลวงภูธรจังหวัด รวมกันเขาก็จะไปเข้าไปข้างในคุยกับนายเสร็จปุ๊บ ป้ายนี้วิ่งมาปุ๊บ ก็คุณ คุมผ้าอย่างดีแล้วก็วิ่งไปถ้าเจอเจอด่านเขาเห็นป้ายสติกเกอร์ก็ปล่อยไป ถ้ารถไม่แบกมันก็จะวิ่งอย่างแบบแบบนี้ ไม่ต้องใส่อะไรไม่คุมอะไรปล่อยวิ่งไปตามสภาพ แต่รถแบกน้ำหนักเนี่ยเขาจะคุมผ้ามิดชิดอย่างดีวิ่งกลางคืน
นี่ครับ
ถ้าเจอตาช่างก็วิ่งหลบสิครับ
เขาไม่ไม่เข้า
ไม่เข้า
ก็ไม่จับ
ไม่จับ คุณอย่างตาช่างบ้านไผ่เมืองพลก็วิ่งอ้อมแต่ถ้าเจอทางหลวงเห็นป้ายสติกเกอร์ ก็ คุณก็แค่ ไปทาง เดือนหนึ่งหมื่นหนึ่งหรือหมื่นห้าต่อเดือนต่อพ่วง คันละหมื่นห้า ในเขตอีสานวิ่งจาก อีสานลงภาคกลาง เขาจะมีสติกเกอร์ให้แล้วก็วิ่งผ่านไป
แต่ละเดือนก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อย
ใช่เปลี่ยนสติกเกอร์อาจจะเป็นสีนี้สีนี้สีนี้แต่ละเดือนจะเปลี่ยนให้ คุณไม่จ่ายคุณก็ก็ คือเดือนที่แล้วอาจจะเป็นอ่ารูปนี้รูปเดือนต่อไปก็จะเป็นอีกรูปหนึ่ง เขาก็จะมีกลุ่มไลน์ กลุ่มไลน์ให้เราว่าวันนี้เวลานี้วิ่งได้วันนี้ อ่าพรุ่งนี้ส่วนกลางออกมาก็จะจอดหรือหยุดวิ่งเอาตามน้ำหนักไปก่อน ถ้าส่วนกลางเข้าอาทิตย์หนึ่งก็วิ่งเหมือนเดิม อีสานกลุ่มเดียว
ๆคนเดียวเลยอีสานอ๋อ
กลุ่มเดียว กลุ่มเดียวเขาก็จะรับเคลียร์ให้ขอนแก่น อ่าขอนแก่น สารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด โคราชวิ่งได้ ตาช่างมิตรภาพมิตรภาพเนี่ยจะมีตัวตาช่างใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
แต่คุณต้องอ้อม ตาช่างทางหลวงคุณก็ต้องหลบอย่างยางตลาดคุณก็ต้องหลบ น้ำพองคุณก็ต้องหลบ ก็ต้องหาอ้อม แล้วก็วิ่งปกติ เพราะว่าตาช่างของประเทศไทยที่ตามมิตรภาพนี่ไม่มีไม่มีกี่ตัว แต่ถ้าไม่ทำมันก็จะเหลือน้อยเหลือกำไรน้อยอาจจะเหลือเที่ยวหนึ่งสองพันสามพัน ผมจ่ายก็ได้คนเคลียร์คนเคลียร์เข้าไปเคลียร์เองถ้าเราโดนโดนเรียกเราก็ต้องนั่งรอโทรหาคนเจ้าของป้ายเข้ามาเคลียร์เองผมให้อย่างเก่งไม่เกินไม่เกินสองหรือสามเดือนแล้วก็วิ่งเหมือนเดิม
ทำไมล่ะพี่
มีมีป้ายเหมือนเดิม
ทำไม
หาวิธีการใหม่ ตอนนี้ผมรู้จากน้องๆที่แบกแบกน้ำหนักนะครับเขาไม่ติดเขาจะถือไปด้วย ถือป้ายนั้นไปด้วยเจอก็ให้นายดูแล้วก็วิ่งไป